Happy birthday to
อ่าขอให้น้องร่ำรวยร่ำรวยมาก <laughs>
เรามีเสียง
เอ้ยตอนเนี้ยกูดูประเทศไทยอะไรกูสงสารคนไทยชิบหายเลยทำไมต้องมาเจออะไรอย่างงี้วะพ่อค้าแม่ค้าร้านขายของร้านลงร้านเหล้าในกรุงเทพ ทำกิจการบางคนเนี่ยลงทุนเป็นสิบล้านยี่สิบล้านแล้วมึงดูดิสั่งล็อกดาวน์ ทำไมคนไทยไม่ต้องมาเจออะไรอย่างงี้วะ
เจ็ดปีแล้วกูเห็นอยู่เหี้ยแหละแม่งเอ้ย
เฮ้ย อะไรวะเจ็ดปีร้านค้า
เออ แต่ปีแล้วเนี่ยแม่งไม่ยอมออกทีเนี่ย
เฮ้ยมึงจะให้เขาออกไปไหนอ่ะร้านค้า
ออกไปซื้อของนี
อ๋อ
่
ว่าตั้งแต่กูเกิดมานะเองกูเพิ่งมารู้จักความลำบากแต่ยุคเนี่ย
กูว่าสบายดีนะประชาชนไม่ต้องออกไป
โอ้สบายอ่ะ
กูพูดเล่น
แล้วเอฟทรง เอฟ ซี เราอ่ะเองทำไมต้องมาเจออะไรที่ลำบากขนาดบางคนทักมาบอกตกงานมั่งโรงงานปิดมั่งไม่มีเงินซื้อข้าวมั่งกูไม่เคยเจออะไรที่เป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะเมืองไทยเนี่ยทำไมต้องมาลำบากกันยุคนี้วะ
ถ้ามันออกปุ๊บนี่หายลำบากเลยมึงเชื่อกูดิ
เฮ้ยอะไรออกใครออกอ่ะ
กูเนี่ยแหละ ออกไปอยู่บ้านไงไม่มีงานทำนอนเกาะแม่กินอยู่บ้าน
อ๋อ อ๋อที่ที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเพราะมึงอ่ะ
เออ
มึงรู้ตัวมึงก็น่าจะออกตั้งนานแล้วถ้ามึงรู้ตัวแหละว่ามึงทำให้เขาลำบากมึงจะอยู่ทำอะไร
กูไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกอีกโอ้เสียงแข็งด้วยไม่ออก ไล่ถึงถึงไล่ยังไงก็ไม่ออก
กูไม่ออกอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้โหถ้ามึงไม่ออกแล้วประชาชนเขาอยู่ไงวะ
เอออยู่ๆไปเถอะ
อยู่แล้วจะเอาอะไรแดกอ่ะเดี๋ยวมึงก็ล็อกดาวน์เดี๋ยวมึงก็เคอร์ฟิวเองมึงจะให้เขาอยู่กับมึงยังไงฮะกูถามมึงดิ
เออเจ็ดปีแล้วก็ทนๆหน่อยดิ
โอ้โหตีนยันหน้าเลยกูทนมาตั้งแต่ปีแรกแล้วไอ้สัส
โอ้ย ใจเย็นมึงก็ใจเย็นแหละ
คุยไปคุยมาเนี่ยเริ่มโมโหได้อ่า
ใจเย็น
แล้วเมื่อไหร่มึงจะออกวะ
เออทนๆหน่อยดินะจ๊ะ
โอ้โหน่าจับพ่อมึงสิ แหมไอ้ทนอีกทีกูไม่ไหวแน่ไอ้ยึงมึง
ไปไป
มึงจะไปไหนก็ไปเลยไปกูดูแล้ว
ไปคุยเรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดแบบไอ้การสมาร์ทแตนหน่อยนี่ผมทุกคนจะอยู่ยังไงนะจ๊ะ
A few moments later.
ตอนนี้ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับซื้ออุปกรณ์มาทำไว้ช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงๆผมก็สงสารน้องๆนุ่งๆเวลามันตากดงตากแดดกันร้อนนะประเทศไทยช่วงนี้ก็นี่ครับอุปกรณ์ผม
มึงไปทำอะไรเขาอีกอ่ะ
เออมึงเป็นแค่ผู้ช่วยกูแหละเดี๋ยวกูพาทำเองแหละ
มันไม่ตายอะไร
อืมถ้ามันตายง่ายขนาดนั้นกูก็จะยอมติดคุกให้อยู่หรอก เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่อยากเห็นคลิปแกล้งเดี๋ยวดูคลิปนี้กันมันจะ เอ็กอาร์สมาร์ทแตขนาดไหนครับผมคอยติดตามชม เอฟ ซี ขอมาวันนี้จะจัดให้แต่ไม่รู้ถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่า เป็นไงน้อง โอ้โห ยังเหลืออีกยังไม่จบ นี่เดี๋ยวเจอผู้หญิงเจอแน่เนี่ย
เปิดประตูปั๊บดึงออกเลย
พี่ พี่กลัวรู้จุดเลยดีกว่าพี่ยังกลัวเลยโอ้ หน้า
น่ากลัวเลย
หน้า มาเลย พี่ฝนไปไหนอ่ะจะมาเอาไปเตือนอ่ะลูกพี่ให้มาเอาไปเตือนอ่ะ ตัวคุยดี ไม่มีเอาเดี๋ยวคุยธุระเดี๋ยวพี่ดีมาเลยนะ จอยชาเย็นสองแก้วไอ้สองสองกระติก วันนี้ลูกค้าเยอะไหมอ่ะ
ไม่เยอะค่ะ
แต่ขายดีทุกวันเลย
ขายดีทุกวันขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ติกไม่มีอะลูกค้า
โอ้ย
อย่าไวๆได้ไหม
เอาโปรโมทโปรโมทร้านค้าตัวเองหน่อยอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน
โอ้โห
เราก็ฝาก เอฟ ซี นะครับร้านนี้ครับร้านโปรดของผมเลยเซ็นได้ตลอด
เซ็นอย่างเดียว
เซ็นอย่างเดียว
ไม่เคยจ่าย
<laughs> อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอายเขาเอาตังค์เอา
ตังใบมงใบไม้ไม่เอานะ
โอ้โหคอยตั้งนานเลยกินกินดังๆกว่านี้หน่อยไม่ได้เลยพี่จอย โอ้สาเตรียมมุกมาแต่บ้าน นี่ครับหลังจากแกล้งมันแล้ววันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์มันหน่อยน้องชายผมครับสุดที่รักคนนี้รักที่สุด Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้น้องร่ำรวยร่ำรวยมาก วันเกิดวันเกิดเกิดวันนี้เปล่า
ไม่เกี่ยววันนี้อ่ะ
เอาเกิดไปไหนวะ
นี่แหละปีหน้าพี่ ผมจะบอกแม่ผมว่าพี่แกล้งผม
เป็นไงรู้สึกเป็นไงงานวันเกิดวันนี้
โอ้ยดีใจพี่
เขาตกลงเกิดไปไหน
เกิดปีหน้าไม่ใช่ปีนี้
เอาไม่ได้ปีนี้ เออของเริ่มมาแล้ว <laughs> ของเริ่มมาแล้ว
กินจะตูดแล้วมั้งพี่
หลับตาไว้หลับตาไว้เอาใส่อีกใส่อีกใส่อีก เออ เออ
โอ้
โอ้ย เฮ้ยพอแล้วมอสพอแล้ว
สบู่ยี่ห้ออะไรไหมเนี่ย
ได้ครับผมไม่ใช่สบู่เหี้ยอะไรอ่ะ
เออน่ะยาสระผมพี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ในช่องทาง YouTube Facebook TikTok กินดีหนีเที่ยว แจ๋ว